อ้าววันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห <laughs> นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือนะครับสำหรับผม อ่ากิวิหมอต้นไม้แล้วเนี่ยนะสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีใบโหระพาใช่ไหมครับ ยอดอ่อนๆ โหระพานี่เสน่ห์ของเขาเนี่ยโอ้โหนะเย้ายวนมากเลย กลิ่นของเขาเนี่ยเสน่ห์ของเขาก็คือกลิ่นนะครับ กลิ่นเย้ายวนมากเลยนะอ่าสามารถที่จะทำให้รสชาติอาหารนั้น โอ้น่าอร่อยน่ารับประทานขึ้นเลยนะแค่ได้กลิ่นโหระพาโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะครับขาดไม่ได้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยครับเนี่ย <laughs> นะแต่ สาระมันอยู่ตรงนี้ครับ ยอดงามๆแบบนี้ ผมต้องนำไปขยายพันธุ์ต่อแล้ว ชำน้ำครับ ชำน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวใช้ใบเขาก่อนครับ อ่าลิลิเอาใบออกก่อนครับใส่ก๋วยเตี๋ยวไปนะครับใบ เหลือยอดไว้อย่างนี้ครับ อ่าเหลือส่วนยอดไว้นิดนึงนะครับ เหลือส่วนยอดไว้นิดนึง นี่ อ่า นะครับเห็นไหม นะผมจะไปชำน้ำกิวิหมอต้นไม้ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดนะครับนะกิ่งงามๆแบบนี้ อ่าขยายพันธุ์ไว้ใช้ต่อเลยครับโหระพา น่าจะเป็นโหระพาแบบปลูกแบบบ้านๆอยู่ครับใบเล็กๆนะ อ่าแบบ ปลูกแบบบ้านๆนี่ใบมันจะเล็กๆกลิ่นมันจะฉุนนะครับนะ โอเค อ่ะนั่นครับแปดกิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการชำน้ำแบบมัดรวมเลยนะครับนะ สามวันก็ออกรากแล้วโหระพานะเอาไปติดตามกันต่อเลยครับ ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เสร็จจากกินก๋วยเตี๋ยว จะสาธิตวิธีการชำน้ำนะครับ อร่อยกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชำน้ำเก่งโหระพานะครับนะ ขออร่อยก่อน อืมรสชาติใช้ได้เลยหอมกลิ่นโหระพาตุตุ ท่านใดที่ต้องการเส้นผมดกดกดดำๆแบบผู้จัดก็ทักมานะครับ เมนูอร่อยๆทำทานเองที่บ้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม ร้อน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  <laughs> มีพริกเผาด้วย เหมือนเผลอเลย เหมือนก๋วยเตี๋ยวเผลอ อืมจี๊ดมากเลยพริกผมชอบกินผัก ปลูกผักกินเองปลอดภัยดีนะครับนี่สลัดแก้วครับ นะสลัดแก้ว กรอบนะ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมกรอบมาก โอเคผมทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะ ชำแบบมัดรวมหนึ่งชุดแล้วก็ จะ ชำในแก้วขุยมะพร้าวนะครับแก้วขุยมะพร้าวที่บ่มน้ำเรียบร้อยครับนะสี่กิ่งนะครับทุกท่าน อ่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูว่าแบบไหนจะรากงอกไวกว่ากันเนาะ คอยติดตาม อี พี นะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลย ขุยมะพร้าวบ่มน้ำให้ชุ่มนะครับให้ปริมาณน้ำชุ่มๆนะครับเอากิ่งโหระพามาตัดแต่งครับตัดแต่งให้ตัดใต้ข้อนะครับใต้ข้อ ตัดแผลใต้ข้อตานะครับ รากเขาจะออกตรงข้อนั่นแหละนะครับแต่ให้ตัดใต้ลงมาหน่อยเพื่อการเน่าของกิ่งนะครับจะได้ไม่ไปโดนที่ข้อเลยนะครับถ้าตัดเสมอข้อมันจะ เน่าเสียที่ข้อส่วนที่เขาเจาะรากเขาจะไปก่อนนะครับ จะมีผลต่อรากนะครับ นะก็นี่ครับตัดใต้ข้อนะครับ นะ ทุกกิ่งเลย กิ่งก็ให้ไปทางอ่อนนะ ให้ให้เป็นกิ่งที่ไปค่อนๆไปทางอ่อนนะครับถ้ากิ่งแก่นี่ไม่ได้เลยครับไม่งอกวิธีนี้กิ่งแก่งอกยากครับรากงอกยากนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะจัดการทำแบบมัดรวมก่อนนะครับมัดรวมก็คืออุปกรณ์ก็คือจะมีกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ถ้าได้เป็นแบบม้วนจะดีนะครับกระดาษแบบม้วนนะอันนี้ผมมีแบบ กระดาษกล่องสั้นนะครับก็ใช้ไปก่อนนะครับนี่ครับข้อตาอยู่ตรงนี้นะให้พันเหนือข้อครับ พันเหนือข้อนะครับพันเหนือข้อ อ่าเสร็จแล้วก็เอากิ่งที่สองวางทาบเข้าไปครับ วางทาบเข้าไป ให้เหนือข้อนะอย่าลืมตรงนี้นะครับพันนะครับ พันเหมือนเดิมอ่า นี่คือการชำน้ำแบบมัดรวมนะครับอ้าวเสร็จแล้วกิ่งที่สามทาบเข้าไปครับ วางทาบเข้าไปตรงนี้นะครับกิ่งที่สามนะ อ่าให้ดูแนวของกิ่งนะครับให้มันเสมอกันนะครับ ให้ระดับของแนวระนาบเสมอกันนะครับ อ่าเอาพันเข้าไปเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับกระดาษทิชชู่ถ้ามันเป็น ลักษณะนี้มันจะได้ต่อนะครับนี่มันจะได้ต่อนะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบม้วนมันจะยาวเลยครับพันยาวเลยนะเอากิ่งที่สี่ครับใส่เข้าไป นะครับอ่าเนี่ยครับเป็นการมัดรวมแล้วนะครับนี่ที่ผมเรียกว่าการชำน้ำแบบมัดรวมนะครับ อ่าก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับนะ อ่าทีนี้ ผมจะใช้ขวดพลาสติกขวดนี้นะครับในการ ชำเขาอาศัยปากขวดนี้เป็นที่ปักยึดกิ่งโหระพานะครับนะแต่เราต้องเติมน้ำก่อนนะครับเราต้องเติมน้ำเข้าไปในขวดก่อนนะครับ นี้ไม่ได้เตรียมไว้แต่ต้นครับโทษทีนะ ให้เต็มเลยนะ ปั๊บ ทีนี้ก็ได้แล้ว น้ำเต็มขวดแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าจะให้ดีนะครับก็ เหยาะน้ำให้ชุ่มครับ เวลาเรายัดลงปากขวดมันจะได้ง่ายครับเหยาะน้ำให้ชุ่มนะครับ เสร็จปุ๊บก็นี่ครับ วางลงไปเลยครับ ปั๊บ กระดาษทิชชู่เขาจะอมน้ำพอดีนะครับนะเนี่ยเขาจะรับกันพอดีกับที่เราทำให้กระดาษชุ่มก่อนนะครับนะก็ดันขอบหน่อยนะครับแต่งขอบลงไปเนี่ย ให้แน่นๆนะครับไม่ให้อากาศเข้าครับเนี่ย โอเคครับได้แล้วครับนี่คือการชำน้ำแบบมัดรวมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกิ่งพืชที่ผมชำน้ำไว้นะครับ ที่ได้ผลแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวเอาวิธีการที่สองก่อนนะ อ่าอันนี้วางไว้ก่อนนะครับ อ่าวิธีการที่สองก็คือการชำแบบ ปักลงไปในขุยมะพร้าวเลยนะครับนะสี่กิ่งเหมือนกัน อ่าดีๆเลยจะได้เปรียบเทียบว่าอันไหนรากงอกก่อนกันเนาะอันไหนงอกไวกว่ากันนะครับเนาะ อ่าอันนี้นะครับขุยมะพร้าวนี่ครับ วิธีการที่จะพิสูจน์ให้เห็นรากมันงอกไหมก็คือปักลงข้างๆนะครับ เนี่ยให้เขาขนาบลงกับ ขอบของแก้วนะครับเนี่ยพอรากงอกมันจะเห็นขาวๆขึ้นมา มันจะเห็นไหลของรากขาวๆขึ้นมานะครับ นะปักลงข้างๆอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ อืมมาทดลองมาพิสูจน์กันนะครับ มาพิสูจน์ไปกับผมนะนี่เรียบร้อยครับ อ่านะครับ การปักชำแบบมัดรวมนะครับอ่าโดยใส่กระดาษทิชชู่มัดนะครับแล้วก็ปักชำแบบในขุยมะพร้าวนะขุยมะพร้าวอัดก้อนผมเอามาละลายน้ำมาแช่น้ำก็ ฟูนุ่มขึ้นนะครับนะ มาคอยติดตามกันที่ อี พี สองนะครับว่าแบบไหนจะงอกรากได้สมบูรณ์กว่ากันได้เร็วกว่ากันนะครับนะ กิ่งโหระพาหลังจากที่ผม กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเมื่อกี้ <laughs> เด็ดใบเขากินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วเมื่อกี้ครับนะมันสวยเอามันคานี่แหละว่าความรู้ไหลครับนะ <laughs> ลืมไปอ่ะเอาอีกหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมว่าจะให้ดูกิ่งอ่าที่ผมชำน้ำไว้ก่อนหน้านะครับที่มันได้ผลแล้วนะวิธีการชำน้ำแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวบางทีของท่านมันได้ผลอยู่บ่ เฮ็ดง่ายปะนันตีเห็นเนาะ เออเอามาดูกันครับ นี่ มา เรียงคิวขึ้นมา นี่ นะครับมาแล้วตัวอย่างของผมนะแต่ผมจะไม่ดึงรากเขาออกจากขวดนะครับ ผมกลัวเขาช้ำนะครับเคยมีมาแล้วดึงออกมาติดเชื้อ รากเน่าเลยนะครับอ่าผมจะให้ดูในขวดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจ๋วไหมชัดเจนไหม ชัดเจ๋วชัดเจนไหมเนี่ยผมให้ดูในขวดนะนี่แหละ เห็นไหมครับ ให้ดูในขวดนะ อันนี้คือน่าจะชำได้ประมาณยี่สิบห้าวันครับ นับประมาณยี่สิบห้าวันนะครับนะอันนี้คือต้นเข็มอดอกเข็มที่ดอกพุ่มพุ่มพวงพวงใหญ่ๆขาวๆครับเข็มขาว นะพอดีมันติดมากับช่อดอกไม้ช่อกุหลาบช่อใหญ่ๆอ่ะที่ได้มาจากงานนะครับนะผมก็เลยเอ๊ะเห็นยอดมันสดๆ ผมก็เลยชำระดับกิวิหมอต้นไม้ละ <laughs> เจอยอดกิ่งยอดพันเนี่ย เป็นไม่ได้เลยครับนะ ต้องเอามา <laughs> ทำการขยาย นะครับผมกิวิหมอต้นไม้สักอย่างนะครับอ่ะเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่ะโอเค ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สอง ชำน้ำกิ่งโหระพาโอเคครับ สวัสดีครับ